บัตรคนจังหวัดนะ บัตรคนละ200นะครับ จะแลก เป็นน้ำได้1แก้วแล้วก็เป็น พวกขนมได้1อย่างนะครับ ตอนนี้เรามา นั่งชิลๆอยู่ที่คาเฟ่เครื่องบินนะครับ นี่ มาถึงแล้ว ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็พาทุกคนนะครับมาเที่ยวคาเฟ่เครื่องบินนะครับอยู่ที่สว่างนะครับ วันนี้เขยภูไทนะครับก็พาเพื่อนๆนะครับมานั่งชิลๆนะครับอยู่ที่ นี่เลยเครื่องบิน วันนี้คนไม่เยอะนะครับ นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านในของเครื่องบินนะครับ เราก็มาสั่งพวกขนมหนึ่งอย่างแล้วก็ น้ำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้าน หน้าของเครื่องบินนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ พักกิน น้ำกับกินขนมปังหรือขนมเค้กก่อนนะครับ อันนี้ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเค้กอย่างนะ
มาตาก ไข่อะไรสักอย่าง
อ๋อ
เราก็ว่า
มัสตาร์ดอะไรสักอย่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เค้กราดด้วย ช็อกโกแลตแล้วก็จะมีนี่นะครับ มีลูกเชอรี่หรือเปล่า ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่ ห้องนักบินนะครับ นี่ก็เป็นวิวด้านนอกนะครับ น่าจะเป็น ห้องพักนะครับ ห้องพัก รีสอร์ทนะครับ นี่นะครับบรรยากาศด้านในห้องนักบินนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับอยู่บนปีกของเครื่องบินเลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ นะครับสวัสดีครับวันนี้เขยภูไทนะครับก็พาทุกคนนะครับมา คาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่เครื่องบินนะครับอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมายืนอยู่ตรงปีกเครื่องบินนะครับก็สั่งพวก เครื่องดื่ม พวกกาแฟนะครับแล้วก็ขนมเค้ก1ก้อน บัตรเข้านะครับ ท่านละ200นะครับ นั่นนะครับทางเข้า ท่านละ200 บาทวันนี้คนไม่เยอะนะครับวันนี้ จากในตัวเมืองสกลนะครับมาถึง ตรงนี้เลยนะครับก็80นิดๆนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ เผื่อใครที่อยู่ใกล้ กับอำเภอสว่างนะครับก็แนะนำเลยนะครับมา เที่ยวนั่งชิลๆจิบกาแฟเย็นๆนะครับอยู่ในเครื่องบินเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยโซนด้านหน้านะครับก็จะเป็น ที่ จอดรถนะครับ มีที่จอดรถด้านหน้าแล้วก็จะเป็น ศูนย์อาหารเป็นร้านอาหารนะครับด้านหน้า ถ้าใครที่จะเข้ามาคาเฟ่ด้านในนะครับก็ เสียค่า บัตรนะครับ ท่านละ200นะครับแล้วก็จะมี รถไฟ นี่ครับรางรถไฟ วิ่งอ้อมตัวเครื่องบินเลยนะครับ นั่นนะครับรถไฟนะครับ ที่จอดอยู่เป็นตู้ขบวน ประมาณ3หรือ4ตู้นะครับ แต่แดดร้อนนะครับ ถ้าใครจะขึ้นต้องกางร่มหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับ พาแม่บ้านมาเก็บภาพ ตรงปีกเครื่องบินนะครับด้านนอก เอามุมใดดีล่ะ
กูได้ถ่ายว่านี่ ให้มันเห็นทางนี้ได้ปะ
โอเคครับเดี๋ยวเก็บภาพให้กับแม่บ้านก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็พาทุกคนลงมาดู บรรยากาศด้านล่างของตัวเครื่อง ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็กินเค้กกับ กาแฟสดโกโก้ปั่นนะครับ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็พาทุกคนนะครับมา ดูรถ จะเป็น3ล้อไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะเป็นอีกตัวจะเป็น4ล้อเป็นไฟฟ้านะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านล่างของเครื่องบินนะครับ ไอ้พวกรถไฟฟ้านี่ เขาให้ขึ้นแบบไหนเนาะ ต้องซื้อตั๋วนะ เอา
ต้อง
ยังจะขึ้นบ่
ต้องจ่ายเงินเพิ่มหรือเปล่าบ่เด้อ
นี่นะครับด้านข้างก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ SEE STARS and Forest Resort นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ รอบๆมีคาเฟ่แล้วก็รีสอร์ท ในที่เดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับรถไฟฟ้าความเร็วสูง มาแล้วรถไฟฟ้าความเร็วสูง นี่ตอนนี้ก็จะเป็น3ล้อไฟฟ้า นะครับ มันก็จะวิ่งอ้อม เครื่องบินเลยนะครับ วิ่งอ้อมนี่เลย
นั่งถ่ายรูปได้ไหม เขาให้นั่งถ่ายรูปได้ไหม
แจ็คแล้ว
นั่งได้อยู่ตรงนั้น
ไปไหนไหม
เดี๋ยว
อยากนั่งถ่ายรูปกะ
นั่งถ่ายรูปมันซื่อเลย
พี่แล้วพวกรถพวกนี้คือต้องเสียค่าบัตรเหรอครับ
ครับ100ครับ
บัตรละ100อ๋อ
ยกเว้นด้านหน้านะพี่
คือ
ด้านหน้า4 ล้อคันนั้นจะเสีย200ที่เหลือ100เลยครับ
อ๋อ4ล้อด้านหน้าจะเป็น200
ใช่ครับ รถไฟก็100นั่งได้สี่ท่านครับ
อ๋อ
คันนี้ก็100นั่งได้สามท่าน
อ๋อมีคันนี้200นะคันนี้
ใช่ครับ
นี่เป็นคันพิเศษนะครับ ซื้อตั๋วก่อนค่อยนั่งได้
limited
อ๋อ
นะครับ
รถไฟฟ้า100รถเล็กนี่คันละ100เหมือนกันนะครับ
คันหน้าขึ้นนั่งถ่ายได้นะครับ
ครับ
950
คันละ100คันหน้านะ200
คันนั้นถ่ายรูปได้
คันนั้นมัน คลาสสิกกว่า
อันนี้ เอาไว้ คันนี้เอาไว้ เข้าถ่ายรูป
ครับ
บรรทุกหนักไม่ได้
ส่วนรถไฟฟ้า บัตรละ100นะครับ ก็ราคาประมาณนี้เลยนะครับ รถไฟฟ้าสามารถขี่ รอบ คาเฟ่แล้วก็รอบรีสอร์ทได้เลย อ๋อเขาจะให้ขี่เฉพาะรอบ คาเฟ่ นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับมา จิบกาแฟขนมเค้กที่ อำเภอสว่างแดนดินนะครับคาเฟ่เครื่องบินนะครับ ก็ อยู่ในที่เดียวกันกับ รีสอร์ท SEE STARS & FOREST นะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ